The Voice Pride สนับสนุนโดย
ฟางเส้นสุดท้าย ตอนตะวันบ่ายคล้อยลงมา นายสั่งให้ลงมือฆ่า เด็กตาดำดำศรัทธาสลาย ความเป็นตายไร้เรียงเป็นฉาก จากเรื่องที่นี้นาน เหนียวไกลปืนเหยียบศพข้า ไปคว้า เงิน ข้ามความจนที่ฉันนี้นา ปากกัดตีนที่เรื่อยมา ที่รันฟันแทงแกล่งกล้า ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนายส่งไปสู่ความตาย ชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปหลงผิดคิดภาคภูมิใจ ก่อนเดินมาถึงวันนี้ นี่คือครั้งหนึ่งที่ภูมิใจ ว่าฉันยังเป็น มนุษย์
ว้าว
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีพี่ทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
แข็งแรงมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีแนะนำตัวหน่อยสิครับ
สวัสดีค่ะ เอมมี่พีคดาค่ะ หรือเรียกว่าน้องเอมมี่ The Voice ซีซั่นเจ็ดก็ได้ค่ะ
โอ้ ทำไมถึงเลือกเพลงนี้คะ
หนูเป็นนักร้องอาชีพ นักร้องคืนมาประมาณสิบกว่าปีแล้ว เราก็เหมือนมือปืนรับจ้างอะค่ะ ที่เขา จ้างให้เรายิง เราต้องยิง
เหมือนในเพลง
ใช่ค่ะ ต้องยิงให้ตรง
มีความต้องการอะไรให้ผมช่วยได้ไหมครับ
โอ้โห
ตรงนี้
เกลียดคำถาม ผมขอขายตัวเองนิดนึงได้ไหมผมมีความรู้สึกเพลงเมื่อสักครู่นี้ที่คุณเอมี่ร้องอ่ะสิ่งที่คุณเอมี่ถ่ายทอดออกมา
ได้ค่ะ
range เสียงของเอมี่ที่ผมฟังวันนี้มันคือ range เสียง ผมกับเอมมี่ range เสียงใกล้เคียงกันมากเลยผมมีความรู้สึกว่ามันมีหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบถ้าเป็นฉันฉันจะใส่อันนี้เข้าไปอะไรแบบนี้คือเราผมคิดว่าผมน่าจะ support เอมมี่ได้ได้มากๆในในเรื่องการร้อง
แต่เขาร้องดีอยู่แล้วนะอาจจะไม่ต้องเกี่ยวกับร้องหรอกอาจจะเป็นโชว์เป็นเต้นอะไรก็ได้พี่
เขาร้องได้ดีมากกว่านี้อีก เอมมี่อยู่กับเบน
หนู
ได้โปรด
หนูเคย ไปเที่ยวที่ถึงที่ที่หนึ่งนะคะแล้วก็ ขึ้นไปขอร้องเพลงกับพี่เมื่อนานมาแล้วมากๆเลย
แล้วพี่ไม่ให้
พี่ให้
อ๋อ
ให้สิ
อ๋อ
ถ้าไม่ให้นี่แย่เลยนะ
แต่ว่าพี่น่าจะพี่น่าจะจำหนูไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนั้นหน้าหนูหน้าหนูไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
ตอนนั้นเราร้องเพลงอะไรกัน
เราร้องเพลงยื้อกันค่ะ
ยื้อของพี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ร้องวันนี้ก็ยังร้องกันได้นะ
วันนั้นพี่จำไม่ได้แต่วันนี้ผมจะจำพี่ได้เสมอเลย
โอ้โห
แม่อยากฟังเพลงยื้อที่น้องร้องกับคุณเอมมี่มะ มันเพราะ
เปลี่ยนเรื่อง
เออ
มากๆเลยนะเผื่อว่าแม่จะมีแรงฮึดจะเรียกร้องให้เขาไปอยู่ในทีมแม่มากกว่านี้
เฉยเลย อ่า อ่าอ่าอ่า
เอมมี่ลองยื้อกันหน่อยดิ
เราได้ร้องด้วยกันใช่ไหมคะ
ได้ไหมเธอร้องมาเลย ทีมงาน The Voice นี่เขามืออาชีพนะขอเพลงไหนได้หมดเลย
ก็มันยังไม่พร้อมที่จะเสียเธอไปอีกคน เพราะว่าใจฉันคงจะทน ต่อไปไม่ไหว ก็เธอคือชีวิตไม่มีเธอจะทำอย่างไร ฉันจะเดินก้าวไปยังไง หากไม่มีเธอจริงๆนะ อย่าไปจากฉัน สัญญาได้หรือเปล่า ให้โอกาสฉันรักเธออีกต่อไป เธอก็รู้ว่าฉันนั้นไม่มีใครขาดเธอไปสักคนฉันคงจะตายจะหายใจอย่างไร โดยที่ไม่มีเธอเอมี่มา แค่เพียงได้ซื้อเวลาได้ยื้อเวลาเพื่อให้เธอไม่จากไปไหน จะให้ฉันทำอะไร ฉันก็จะยอมทั้งนั้น แค่เพียงให้เธอขึ้นมาและยื้อเวลาสักนาทีก็มีขอกับฉันขอร้องเธอได้ไหม อย่าให้ฉันต้องทนต้องอยู่ คนเดียว
เอมี่
ขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอลายเซ็นหน่อยครับ
สุดยอดเลย
ขอลายเซ็นหน่อยครับ
เกลียดความเข้าซีน
ขอบคุณครับ
สุดยอดเลยเอมี่
ขอลายเซ็นพี่ด้วย
ดีปล่อยให้เอมี่อยู่ตรงนี้ก่อนเพราะว่า
กลับมากลับมา ยอมเข้าไปเถอะ รอบนี้ยอมเข้าไปเถอะ
เป็นเกียรติ
ตึงตึงของจริง
เออ
แม้จะไม่สู้เพื่อของมีค่าขนาดนี้เลยเหรอ
ฉันจะเอาอะไรไปสู้แก รักมิใช่อย่างนี้เหรอ ฮะ ฉันน่ะพอจะเรียกผู้ชมได้หรอก
เดี๋ยวจะพีคอีกนิดนึงนะเดี๋ยวถ้าเอมมี่ปุ๊บเราไม่เลือกเบนชลาทิศเนี่ย จะพีคมากๆเลย
น้องก็ร้องดีมากๆ แล้วโค้ชอีกสองท่านก็แบบท่านหนึ่งก็เป็นตัวแม่นะคะร้องเพลงเป็นตัวแม่ อีกท่านหนึ่งก็เป็นตัวพ่อ
พ่อพันธุ์ด้วย
เรามีเรามีทั้งโค้ชพ่อโค้ชแม่
นั่นโค้ชย่า
โคชยา
เคยเห็นย่าสวยๆแบบนี้เหรอฮะ
ตอนนี้เนี่ยได้เวลาแล้วเอมมี่ครับถึงเวลาที่เอมมี่ต้องเลือก
ขอบคุณพี่ๆสามคนมากๆนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นเกียรติให้หนูขนาดนี้วันนี้หนูได้กลับมาตอบแทนเวที The Voice อีกครั้งหนึ่งค่ะ จริงๆเพราะเวที The Voice เป็นเวทีที่ให้งานให้ทุกอย่างให้ชีวิต วันนี้เอมมี่กลับมาตอบแทนนะคะ วันนี้เอมมี่ขอเลือก พี่เบนค่ะ
ดีมากๆยินดีมากๆยินดีมากๆยินดีครับ
ว่า ควรแล้ว
ที่จะทำให้เต็มที่เพื่อเอมมี่นะครับยินดีขอต้อนรับสู่ทีมเบนครับ ครับ เต็มที่ไปเลย
หนักใจมากเลยรอบ battle จะทำยังไงเนี่ย
บอกเต็มที่ไปเลย มีมีเต็มที่กว่านี้อีกเหรอฮะโอ้โห
มาเรื่อยๆ
ว้าว
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้พี่เบนร้องเหมือนจะร้องอาชีพเลยเนาะ
ปกติขายประกันเหรอ
นั่งกลางไม่ได้ปลอดภัยเลย
อืม
เก่งมากลูก เก่งมากลูกเก่งมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญทางนี้เลยยังเฉียบเหมือนเดิมนะยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับโชคดีนะครับแล้วเจอกันรอบ battle
ได้เลยครับ
ครับผม